สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆมาพบกับแนวทางนะครับแนวทางหวยออมสินนะครับงวดประจำวันที่1นะครับเดือน7 2565นะครับ คลิปนี้ก็เป็นเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆ แนวทางนะครับผมแนวทางออมสินนะครับสูตรก็จะคล้ายๆแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับ ก็ผมลงวันนี้เป็นงวดแรกนะครับพี่ๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก็ขอให้มาตรงๆขอให้มาตัวเน้นนะครับแล้วก็ขอให้แตก3ตัวนะครับผม ก็ก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกๆครั้งนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับ สำหรับนะครับพี่ๆเลขเด่นตารางงวดแรกของเรานะครับออมสินนะครับ ก็ผลน่าจะออกตอน เที่ยงครึ่งนะครับพี่ๆถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็สำหรับเลขตารางนะครับผม มี0นะครับ มี4มี2มี3แล้วก็มี8นะครับพี่ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับสลับในเลขเด่นตาราง ส่วนในเลข ชุดเด่น2ตัวนะครับจับคู่ ก็จะมีนะครับผม42นะครับ43 03 04 82 83 32 03นะครับ04นี้ก็น่าจะเป็น48นะครับผม ก็เป็น48นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนเลขเด่น3ตัวนะครับชุด3ตัวผมจะให้เป็น3คู่นะครับ ก็จะเป็นนะครับ304นะครับ243 8 802นะครับพี่ๆนะครับ02ผมไม่ได้จับไว้ให้เนาะแต่ว่าผมก็ชอบอยู่นะครับ ก็สำหรับนะครับในตัว ที่ผมจะเน้นให้นะครับ อย่างที่บอกนะครับงวดนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นก็แล้วกันนะครับ ผมให้ไปที่นะครับ04นะครับผม82 43แล้วก็32นะครับผม ส่วนเลข3ตัวถ้าผมชอบนะครับผมให้ไปที่304นะครับผม ก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วนในเลขเด่นตารางนะครับ เลขเด่นตาราง ผมให้ไปที่4นะครับ แล้วก็3นะครับพี่ๆ4แล้วก็3นะครับ ส่วนนะครับตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่เลข4นะครับตัววิ่งรูดนะครับผมให้ไปที่เลข3นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้พี่ๆ FC นะครับมีโชคลาภนะครับทุกๆแนวทางนะครับพี่ๆไม่ว่าจะเป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับแนวทางหุ้นนิเคอินะครับแล้วก็แนวทาง หวยออมสินนะครับก็ขอให้มาในตัวเน้นๆตรงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ